อ่ะขอเวลา ขอเวลาเออ ให้มันหยุดโยกก่อนนะคะ เนื่องจากว่า ตั้งกล้องแบบ ไม้เดี่ยวอะค่ะขาตั้งกล้องแบบนี้เลย ไม่ได้แบบเป็นขาแบบยาวๆเนาะ โอเคได้แล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของผมนะคะ อี พี ที่ สิบหกไหม จำไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปต่อเนื่องเหมือนช่วงแรกๆเนาะคนเราอ่ะเวลาทำอะไรเนี่ยก็จะมีแบบขยันช่วงแรกๆแล้วก็พอนานๆไปก็จะเริ่มขี้เกียจบ้าง มีอย่างอื่นเข้ามาให้ทำบ้าง ก็จะเริ่มหยุดทำแต่ว่าเต้ก็พยายาม มันหยุดไม่ได้เพราะว่ามันมีคนถามเข้ามาตลอดแล้วก็มีคนคอมเมนต์ให้ตลอด ก็เลยแบบเป็นแรงบันดาลใจที่ดี ก็เลยหาเวลาว่างเพื่อเพื่อที่จะทำต่อไปนะคะ ก็ขอกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ เออกราบสวัสดีมิตรรักแฟนผมของเตทุกคน สังเกตไหมว่า location เตเปลี่ยนนะคะ ไม่ได้ย้ายร้านนะ ร้านเตยังอยู่ที่อารีเหมือนเดิม อยู่ในห้องห้องสต็อกที่เตเคยถ่ายเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าวันนี้เตถ่ายที่บ้านค่ะ นี่คือร้านที่สองนะคะ ที่อยู่ใต้ถุนบ้านของเตนะคะ ดูสิอลังการมากนะคะ นี่อยู่ใต้ถุนบ้านนะ คุณพ่อคุณแม่กับเตนะนอนอยู่ข้างบน เนาะเดี๋ยวจะเดี๋ยวพอท้ายๆคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ ร้านนี้อ่ะเออไหนๆก็เข้าเรื่องร้านนี้แล้วร้านเนี้ยเตไม่ได้มาทำประจำนะคะ เตจะเข้ามาทำเฉพาะวันหยุดก็คือวันอังคาร ก็คือจะเข้ามาทำนิดๆหน่อยๆมานั่งแบบมานั่งชื่นชมบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วร้านตรงเนี้ยเตให้พี่ เก่งก็คือเป็นเจ้าของเลย คือให้ให้พี่เก่งเนี่ยเป็นคนถือกรรมสิทธิ์เป็นร้านเป็นเป็นคนดูแลร้านทั้งหมด เตเป็นแค่สถานที่ให้เตเก็บแค่ค่าเช่าจากพี่เก่งนะคะ เตไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับนาง ถ้านางจะได้เยอะก็เรื่องของนาง แต่ว่าเตขอส่วนแบ่งในการเช่าพื้นที่ตรงนี้ เนื่องจากว่าเตต้องไปดูแลฝั่งที่เป็นร้านที่อารี อันนั้นเตต้องไปยืนหนึ่งตรงนั้นก่อนนะคะ ไม่สามารถที่จะแยกร่างมาทำสองที่ได้เนาะ ที่นี่ก็เลยยกกรรมสิทธิ์ให้พี่เก่งดูแล แล้วก็เอาส่วนแบ่งนิดหน่อยนะคะโอเค เรื่องร้านที่สองเตจบลงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเตให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะไว้ท้ายคลิปแล้วกัน อันนี้มาเข้าเรื่องของเราดีกว่า อี พี นี้เตจะพาทุกคนไปดูการยืดโคนดัดปลายนะคะ เออก็มีคำถามของลูกค้าหลายๆคนว่า ผมหนึ่งผมหนูเนี่ยต้องยืดโคนดัดปลายไหมคะ หรือแค่ดัดปลายอย่างเดียวได้ไหมคะ การยืดโคนดัดปลายเนี่ยมันเหมาะสำหรับลูกค้าหรือคนที่ผมฟู เท่านั้นนะคะ ต้องผมฟู ถ้าผมตรงอยู่แล้วไม่ต้องยืดโคนนะคะ เพราะว่ามันตรงอยู่แล้ว ดัดแค่ปลายก็พอทำไมถึงต้องยืดโคนและดัดปลายสำหรับคนผมฟู วันนี้เต้มีแขกรับเชิญค่ะ เดี๋ยวเชิญแขกรับเชิญนิดนึงนะคะ ตึ้งนึง คุณผู้หญิงนะคะ คุณผู้หญิงมารับเชิญ อันนี้เป็นเคสผมฟูแบบฟูน้อยละกัน เพราะว่ามันจะมีแบบฟูมากกับหยักโศก ฟูกับหยักโศกต่างกันนะคะ ฟูคือมันยังตรงอยู่ แต่มีความชี้ฟู ผมไม่มีน้ำหนัก นี่คือเรียกฟู ถ้าหยักโศกและชี้ฟูด้วย นั่นก็คือมันจะหัวใหญ่หัวโตไปเลยนะคะ นั่นก็เป็นอีกแบบหนึ่ง นางแบบคนนี้ผมเขาจะเป็นผมฟูอย่างเดียว ถามว่าหยักโศกไหมก็เป็นคลื่นนิดหน่อยนะคะ ไม่ถือว่าหยักโศกโดยตรง ก็ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ต้องยืดโคน ถ้าไม่ยืดลักษณะนี้นึกภาพว่าตรงปลายมันหยิก และตรงโคนมันฟูอยู่อย่างเงี้ย ผลลัพธ์ออกมามันจะเป็นยังไง มันจะแบบฟูฟูหยิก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 ปลายแล้วโคนฟูฟูก็เป็นอีเพิง ผมแบบฟูฟ่องละอองฟิว ถ้าลูกค้าชอบเก๋ๆเป็นแนวแบบ พี่ปามี่หน่อยอันนั้นก็ใช้ได้น่าจะโอเค แต่ถ้าเป็นกรณีแบบเราต้องการให้มันเรียบร้อยเป็นไปไม่ได้ค่ะ เราต้องยืดโคนด้วย ถ้าเคสนี้ควรยืดโคนแต่มีเลเวลในการยืด ไม่ควรยืดจนตรงเกินไป การยืดตรงแนวเกินไปเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่อยากโศกนะคะ นั้นต้องใช้พลัง กล้ามเนื้อทุกส่วนในการหนีบลงมานะคะ แต่ถ้าเป็นเคสนี้คุณยืดแบบว่าอารมณ์แบบขี้เกียจทำอ่ะ ยืดยืดเบาๆ เป็นเขาเรียกว่ายืด volume นะคะ ถ้าภาษาของเตเรียกเขาเรียกยืด volume คือไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะ ไม่ต้องใช้น้ำยาที่รุนแรง แค่ลดอาการชี้ฟู ให้ผมมันทิ้งน้ำหนักลง มันก็จะเข้าทรงสวยสง่าผ่าเผยเดี๋ยวเตมีตัวอย่างให้ดูนะคะ เคสนี้เออเป็นผมสั้นแล้วกันเนาะ เพราะว่าคนนี้คือผมเขาอยากโศกมาอยู่แล้ว แล้วก็เขาอยากตัดสั้น แต่การตัดสั้นของของคนผมอยากโศกเนี่ยมันจะฟู เตเลยใช้เทคนิคเนี้ยในการทำนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ยกเออเดี๋ยวเตเอาขึ้นมาให้ดูทีละข้างเลยเนาะ เอา before ก่อน before นะคะทะเดม before คือผมตรงปลายเขาเคยยืดมา มันจะมีความตรงอยู่นิดนึง แล้วโคนผมที่งอกมาใหม่เป็นผมธรรมชาติของเขา มันจะฟูนิดนึง ถ้าสังเกตดี ถ้าสังเกตดีๆ เห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะฟูนิดนึง ทีเนี้ยเราจะมาลงน้ำยากันนะคะ เดี๋ยวมาลงน้ำยากันค่ะ ลงน้ำยาแบบนี้ ตึงน้ำยาเอ่อควรแยกตามสภาพเส้นผมนะคะ กรณีที่ลูกค้า ผมเคยผ่านการทำเคมีมาแบบนี้ น้ำยาตรงโคนต้องเป็นน้ำยาสำหรับผมธรรมชาติ ตรงปลายเป็นน้ำยาสำหรับผมที่เคยผ่านการทำเคมีมาแล้วนะคะ แต่ถ้าใครขี้เกียจก็ใส่น้ำยาแข็งแรงได้เลย แต่ว่าผมตรงปลายอาจจะแห้งมากขึ้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ละเอียดละอ่อนเหมือนที่เตทำหรือว่าทางร้านเตทำก็จะแยกน้ำยาให้ลูกค้านะคะ เพื่อความปลอดภัยและคุณภาพที่ดีค่ะ ทีนี้ลงน้ำยาเสร็จเราก็พอมันได้ที่แล้วเราก็ไปล้าง แล้วก็มาเข้าเครื่องดัดค่ะ การยืดโคนดัดปลายนี่เราต้องดัดก่อน ก็คือม้วนแกนปุ๊บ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 ม้วนแกนก่อน พอแกนเข้าที่แกนได้ที่แล้วก็เอ่อมาหนีบโคนกัน แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทั้งหมดเนาะ เพราะว่าถ้าถ่ายให้ดูทั้งหมดทุกคนอาจจะทำตามได้ แล้วก็ร้านร้านของผมอาจจะต้องเจ๊งได้นะคะ อันตรายนะคะ ก็ให้ดูเป็นบางส่วน ทีเนี้ยหลังจากที่หนีบหนีบเนี่ยหนีบหนีบโคนนะคะ หนีบโคนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาใส่น้ำยาโกรก หลายคนชินกับคำว่าโกรกผม โกรกผมไม่ใช่การทำสีผมอย่างเดียวนะคะ โกรกผมเนี่ยคือการล็อกผม เอ่อ ยืดผมก็ต้องโกรก ดัดผมก็ต้องโกรก ง่ายๆว่าเรียกน้ำยาโกรกเนี่ยว่าน้ำยาล็อกลอนล็อกยืดก็ได้ค่ะ คือเราทำการเปลี่ยนโครงสร้างเสร็จเราต้องล็อก สังเกตถ้าใครเคยทำนะคะ มันจะใส่น้ำยาสองครั้ง ก็คือน้ำยา น้ำยายืดก่อน แล้วก็น้ำยาล็อก ดัดผมเหมือนกันใส่น้ำยาดัดก่อน แล้วก็น้ำยาล็อกอีกรอบหนึ่งใส่สองรอบนะคะ พอใส่เสร็จนะคะ หลังจากที่เราแล้วเราเอาไปล้าง ล้างแล้วก็ควรจะลงทรีทเมนต์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเสียตังค์เพิ่มหรือไม่เสียตังค์เพิ่ม ด้วยจรรยาบรรณควรจะใส่นิดนึง เนื่องจากว่าการยืดเนี่ยมันทำให้ยืดดัดเนี่ยมันทำให้ผมแห้งนะคะ ต้องใส่นิดนึงนะคะ หลังจากนั้นพอล้างเสร็จแล้วลอนมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตึ้งนึง นี่นะคะ เอ่อผมตอนเปียกเนี่ยเราเอามือหวีหรือเอาหวีหวีก็ได้นะคะ เราจะสังเกตว่าตรงปลายก็จะมีความเด้งเป็นลอน อันนี้คือเขาเรียกว่าดัดแล้วมันหยิกนะคะ ถ้า เอามือสางหวีแล้วมันตรง อันนั้นคือเรียกว่าดัดแล้วไม่หยิกนะคะ อันนั้นต้องแก้นะคะ ก็มีบ้างนะคะนิดหน่อย ทีเนี้ยตรงโคนเนี่ยมันต้องตรง อ่ะเดี๋ยวเตทำให้ดูนะ อันเนี้ย before เนี่ย โคนมันจะหยิก อันนี้ after โคนมันจะตรง ต่างแล้วนะคะ ต่างตั้งแต่ตอนเปียกแล้วนะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนเป่าแห้งแล้วก็ตอนเสร็จเลยนะคะ ไปดูเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเคสที่แบบน้องอยากได้สั้นมากๆ กรณีผมแบบยาวเร็วๆก็ตัดไปเถอะค่ะ ถ้ามีกระจิกกระใจในการไว้สั้นก็ตัดไปเลยทำได้ค่ะ แต่ว่าท้ายทอยเนี่ยต้องใช้เทคนิคการดัดอีกแบบหนึ่ง ซึ่งอันนี้เอาไว้เดี๋ยวคลิปคลิปนึงแล้วกันเนาะ มันจะเยอะไปนะคะ อ่า ลอนก็จะประมาณนี้ สำหรับคน อันนี้คือน้องผมหนามากนะคะ นางแบบคนนี้ผมหนามาก แล้วก็โจทย์ของน้องก็คือเขาต้องการลอนหยิกแล้วก็สูง แต่หยิกก็ประมาณเนี้ย อี พี นี้ยาวนิดนึงนะคะ โอเค สำหรับการยืดโคนดัดปลาย อย่าลืมนะคะ เหมาะสำหรับคนผมฟู ผมอยากโศก แล้วก็ผมอยากโศกชี้ฟู ไม่เหมาะกับคนผมตรงไม่ควรทำนะคะ ถ้าไปร้านไหนแล้วเขาบอกว่าต้องยืดโคนด้วยนะ อันนั้นเขาบวกเพิ่มนะคะ กรณีคนผมตรงนะคะ ไม่ได้นะคะ ก็มีลูกค้าหลายท่านที่เข้ามาแล้วบอกว่าทำไมร้านเก่ามันเขาถึงยืดให้ ผมลูกค้าตรงบนไม้บรรทัดก็ยังยืดให้นะคะ ไม่แปลกนะคะ เราต้องการเงินเนาะ มาของเตเตก็อยากได้เหมือนกันแต่ว่าผมมันก็จะเสียเพิ่มเปล่าๆ แล้วก็เสียเงินเพิ่มเปล่าๆ ไม่แนะนำนะคะ ลูกค้าประหยัดลูกค้าก็ต้องรู้เองบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้มันก็ศึกษาง่ายเนาะ โอเคสำหรับ อี พี นี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ มีแต่ร้านนะคะ เดี๋ยวไปอวดร้านนิดนึงนะคะ ภาคภูมิใจมาก อันนี้เตออกแบบเอง ไม่ได้ทำกราฟิกในคอมนะคะ ใช้กระดาษ เอ สี่ แล้วก็ดินสอที่เซเว่น สีที่เซเว่นนะคะ วาดแล้วก็ ตีลวดลายออกมานะคะ กระจกทรงโค้งนี้นะคะ ชอบส่วนตัวอยู่แล้ว ซึ่งแพงมากนะคะ ถ้าเอาเป็นสี่เหลี่ยมทั่วไปเนี่ยราคาจะถูกกว่ากันคนละครึ่ง ไม่เป็นไรเราเน้นสวยนะคะ ส่วนผ้าม่านสีส้มนี้ สินแสสั่งค่ะ อีกนิดนึงก็เป็นจีวรพระแล้วนะคะ อันนี้สินแสเขา request ตอนแรกจะเอาสีชมตอนแรกจะเป็นสีชมพูทั้งหลัง เขาไม่อนุญาตนะคะ ส่วนดอกโบตันนั้นเป็นดอกความสวยความงามเหมาะสำหรับร้านร้านทำผมนะคะ เออท่านก็ให้เป็นดอกโบตันนะคะ ส่วนโซนด้านหน้าอยากได้เป็นของตัวเองนิดนึงก็เลยทำเป็น area สีชมพูนิดนึง นี่เป็นห้องชมพูเล็กๆ อันนี้พี่เก่งนะคะ อันนี้คือเจ้าของร้านโดยตรงที่เตพูดถึงเมื่อเบื้องต้นนะคะ พี่เก่ง say hi หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าใครมาที่นี่เจอพี่เก่งนะคะ ถ้ามาวันอังคารจะเจอเต ถ้าใครอยากจะมาหาพี่เก่งตัวต่อตัวก็มาวันธรรมดานะคะ เออไม่ใช่วันธรรมดา ทุกวันยกเว้นวันอังคาร ถ้ามาวันอังคารเจออีฉันหลอกหลอนแน่นอนค่ะ โอเคสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ถามเตมาได้ไว้ เดี๋ยวเตจะทำ อี พี ต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปคงมาทำที่บ้านแหละ เพราะว่าที่ร้านเนี่ยลูกค้าเข้าตลอดแล้วมันไม่ไม่สามารถที่จะมาแหกปากพูดอย่างนี้ได้ อันนี้คือเวลาประมาณ สามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วค่ะเราปิดร้านแล้ว เราก็เลยมี area เขาเรียกอะไรพื้นที่ส่วนตัวให้เราแหกปากได้ เพราะนี่คือบ้านของเรานะคะ ยังไงฝากร้านไว้ด้วยนะคะ มีร้านนี้อยู่ที่บางนากมห้า แล้วก็ร้านที่เตประจำอยู่อยู่ที่อารีสะพานควายนะคะ ใครใกล้ที่ไหนไปที่นั่น ใครไม่ใกล้ก็ทำแถวบ้านก็ได้ค่ะ ปรึกษาได้แล้วก็เอาไปทำที่บ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ